เดี๋ยวพาไปติดตามอีกหนึ่งนโยบายหลักของรัฐบาลนี้ก็คือเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะคะ มาดูการเตรียมความพร้อมเปิดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมภายใน 6 เดือนค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มีความคืบหน้าซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ พร้อมกับคณะลงเรือค่ะ ไปสำรวจลำน้ำโขงเลยทีเดียวนะคะ ไปลงพื้นที่ที่บริเวณสถานีเรือเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ พาไปดูบรรยากาศช่วงที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยพลเอกไตรศักดิ์อินทรรัศมี เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ และพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหม ได้ไปตรวจเยี่ยมหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือนรข.สถานีเรือเชียงของตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ โดยขึ้นเรือตรวจการสำรวจ